อ้าว อ้าวทำไมเป็นเซตเนี้ย เดี๋ยว <laughs> ไม่เป็นไร เฮ้ย นี่ คุณผู้ชมก็ไม่ต้องแปลกใจอะไรมากนะครับ ที่ผมพูดแบบนั้นเพราะว่า อ่านั่นแหละครับ มันไม่ได้ตรงตามที่เลือก ทำไมกูเป็นเซตนี้วะ โคโทบัติพุทธะ และฉันนี่แหละคือจักรพรรดิเวทมนต์
กูว่าฉันชนะเอาเลยนะ
พวกนี้ฉันคนเดียวก็พอ เก่งจังวะไอสัตว์ แล้วก็คำเตือนนะครับคุณผู้ชมสำหรับคนใดที่เซนซิทีฟในคำพูดนะครับ คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายในบางช่วงบางตอน เอ๊ะ หรือว่าน่าจะทุกคำเลยป่ะ ไม่แน่ใจช่างเถอะ มึงดูไอ้เหี้ยเสื้อสีส้มไม่ยืดแอคเลย
ไม่ลื่นว่ะ
เป็น map เป็น map กูเลือกตาม map ก็นั่นแหละ ถ้าหากว่ามันมีบางช่วงที่เงียบไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ใช้สมาธิอยู่ โอเคนะ อ๋อ แล้วก็ที่สำคัญนะคุณผู้ชม ผมเป็นคนที่เล่นเกมนี้ได้กากมาก ก็คือเพิ่งหัดเล่นนั่นแหละ เป็นแมปเว้ย อ่า <laughs> ยังไง ยังไง ยังไง
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ใจเย็น เฮ้ย โดน ใจเย็นดิ ดาบหลังเวท เอ้า อะไรคือลงไปนอนอย่างนั้น เฮ้ย เดี๋ยว เออ มา เอาไปกิน เฮ้ย เออ
กูต้อง
จอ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 ตุ้ม เค โอ วีนัทเลย ทำไมเราเลื่อนลื่นวะ
เอเนี่ยแมปดีไงอืม
ไม่แมปมันกูกูมองกูมองแบบนี้ว่ามันโหลดอะไรไม่เยอะเว้ย นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับทำไปเก่งได้แค่ตาเดียว สุดท้ายเนี่ยผมแพ้ยับเลยนะ เฮ้ย อันนี้มันชื่ออะไรวะ กูจำไม่ได้
เมื่อกี้กูรู้แล้วทำไมกูสวนไม่ได้กูกดผิดปุ่มไอ้เหี้ย
ไอ้ที่กูโดนแทง ไม่เปิดจังหวะให้กูเลย
บอกแล้วเมื่อกี้กูกดผิดปุ่มไอ้สัตว์ ถ้าลื่นๆอย่างเงี้ยเล่นง่ายบอกเลย
มาเฮ้ย มูตา มูตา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  เฮ้ย
อะไร อืม
อันติเลยเหรอ เดี๋ยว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 ฟันโดนไหมโดนคุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าผมเนี่ยกดแป้นพิมพ์แบบรัวๆเลยเพื่อที่จะหาอันติเว้ยคุณผู้ชมก็คืออันติแม่งอยู่ตรงไหนไม่รู้ผมก็เลยกดมั่วๆไปสุดท้ายก็โดนเข้าเกมเรียบร้อยโดนด้วย
เหลือเหี้ยอะไรอ่ะ
<laughs> เฮียฟันโดนด้วย
หืม แปลงร่างแล้วนะแหกตาดูดี
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมไอไอเซนมันใช้อันติไม่ได้วะ ไอเซนแม่งกระโหลกจัด
แหกตาดูด้วยดิว่ามี
ก็นั่นแหละครับเป็นอาการที่คนเล่นไม่เป็นแล้วหนึ่งหัวเออไม่ได้หัวร้อนนะแต่แค่คือแบบเล่นไม่เป็นจริงๆอ่ะโอเคนะ
อันติหรือเปล่าไอ้สัตว์ไม่ใช่กดใช้ไอ้เหี้ย
เอ้ย เอ้ยมา อันติคือหลอดแดงๆให้มันเต็มเหรอ
อ่ะ
อะฮือ เฮ้ยโดนไปฮิตหนึ่งแล้วนะทำไมทำไมมันไม่แตก เฮ้ยโดน
ลูกกูไอ้สัตว์ยากหน่อยน้อง
กู
กดท่าเดิมๆไปไอ้เหี้ย
เฮ้อดาบล้างเวท
เอื้อตาย
เฮ้ยโดนโดน โดนด้วย เฮ้ยโจ
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะเล่นเป็นเซตกูว่าแบบตัวปัญญาอ่อนมาเล่นไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่มันสุ่มให้ไงก็นั่นแหละครับพยายามเล่นกันหลายเกมมากๆเลยคุณผู้ชมรู้ป่ะสุดท้ายผมก็ก็ยังต้องฝึกอีกเยอะอะเพราะว่าเพื่อนผมมันมันเก่งมากๆเลยและที่สำคัญก็ว่าจะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็บ๊ายบายนะครับไป หรือหรือหรือรอบหน้าเอาเป็นเซตอะ
ไอ้เหี้ยเอาแบบแล้วแต่อยากเล่นอะไรก็เล่น
ได้ได้ได้ยังไงดีจบไอ
นี่ไง ต่อสู้ซ้ำ เลือก